สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวปอกแปะคือเก่าเนาะครับเนาะ บ่มีอีหยังมากมาย สิมากิน ตำบักถั่วนี่ครับ อบไก่คือเก่าครับ อบไก่อบอบหม้ออบลมร้อนครับ เลิกงานมาเมื่อกี้นะครับเด้อ บ่มีหยังมากมายครับอืม ใส่มันคือเก่านี่ครับนี่เหล้าขาว มากินกันนะครับ น้ำหลดครับบ่มีพิธีต้องรีตองอิหยังดอกอืม ตำถั่ว อบไก่ครับ คือเขาพี่น้องต้องแก่ข้าวครับ ใส่สูงครับผม มาครับ โบอะไรยายห้าง จวด ไก่อบ มันมีเวลาเฮ็ดกินหรอกครับเนื้อกันมากก็ ท้ายแบบ เมื่อคืนนี่แหละครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เลือกกันมากผมมีเวลาเฮ็ดกินครับ แบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ มีงานโรงงานนะก็เลย มีเวลาเฮ็ดกิน เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดให้มันดีขึ้นครับ มันขึ้นมันมุมกล้องก็ได้แนว บริษัทตัวอย่างเนี่ยผมบ่มีเวลานะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันดีขึ้นที่สุดครับเฮ็ดให้พี่ พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ เอาแบบบ้านๆหรอกครับผมมีกล่องมีหยังดอกมันจะโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละ ที่ไปนำคุยไปนำ บ้านๆบ้านเฮานี่แหละครับ แนวแก่ข้าวคือเก่าหรอครับ นี่ครับเนี่ย โอ้ย ยอดครับ หมกทั่วนะครับเนี่ย คลิปต่อไปผมจะเฮ็ดให้มันดีที่สุดครับ ในแบบเฮ็ดกลางเว้นเนี่ยเฮ็ดแบบ บรรยากาศ ที่ดีเนี่ยนะครับเฮ็ดแบบนี้มันก็ได้อยู่ครับมันแบบ คือว่าเนาะผมบ่มีเวลานะ เลิกงานมากอะ ส่วนสิได้กินข้าว ส่วนสิได้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เมื่อยครับเมื่อยหลาย ที่การโรงงาน บ่ได้มีเวลาที่คนอื่นคือเจ้าเขาหรอกครับ เอาแบบมันบ้านเนาะครับเนาะ นี่มันคือชีวิตจริงของผมนะครับ มาครับ ใส่ไปเลยครับเนี่ย หมกทวนนะครับ เดี๋ยวเข้มหน้าจังก่อนไม่ได้ครับเด้อ เดี๋ยวผมสิพยายามให้เฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับ เอาไว้สำนีก่อนเนาะครับเนาะ